ย้านหลายข่อยย้านหลาย
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเร็วๆเออปานนั่นว่าบ่เห็นแก่เงิน
เจ้าก็ข่อยย้านหลาย
บ่แม่นมันไปตั๋วเอาเงินนำพี่บ้าบ่เนาะเงึดหลายมันใกล้สิงามแล้ว
เอานะ
โอ้ยเป็นหยังอ่ะ
เอานะไปใส่ข่อยเด้ข่อยย้านข่อยย้าน
อีหยังอีก ย่านอีหยังอ่ะ
ข่อยย้าน พี่บ้า
พี่บ้าเป็นหยัง
พี่บ้า มันอยู่หลังอันปากไว้นี่แหม่
ปาดพี่บ้าว่าแล้วอัน
ข่อยย้าน
วับวับแวมแวมให้พี่บ้าแม่
อันนั้นเร็ว
โอ้ย
โอ้ยแต่ย้านให้เมื่อกี้นี่นะ
เออ
มัน มันมาบอกให้ข่อยว่าให้ข่อยแก่สิให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นไว้ เงินพันหนึ่งว่าซั่นข่อยย้านว่าซั่นอุ้ยขนลุก
ปาดโธ่ แกสิไหนเบิ่งเจ้าอย่าไปเฮ็ดเด้อ
เหม็น โอ้ยโรคจิตขนาด
เออ
มันโรคจิตขนาดบัดนี้ข่อยบ่ยอมมาแล้ว
เออเจ้าอย่าไปยอมมันแหม
มันว่า ขอจับนมแหน่ว่าซั่น
โอ้ยขอจับนมอีก
สิให้ข่อยห้าพันว่าซั่น
ปาด
เฮ้ยขนลุกขนลุกข่อยย้าน
อุ้ยสมัยเนาะพี่บ้าซุมื้อนี่คือเป็นตาย้านแท้วะ
โอ้ ย อีหลี มันทั้งบาดทั้งโรคจิตแล้ว
เจ้า มันอยู่ไสล่ะเฮาสิไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ย ว่าข่อยบอกว่าข่อยบอกข่อยว่าไม่ผู้หญิงแบบนั้นสิมาข่อยข่อยถอดสินสิมาจับน้องข่อยจังได
เออ โอ้ เออดีแล้วจะเป็นแม่ยามแม่ยิ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันเลยว่า คือจะถอดเสื้อให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเสียให้หมื่นหนึ่งว่าซั่นอู้ยข่อยย้านหลายอู้ยเผาเด้อข่อยน่ะย้านแฮง
ว้ายเออ โอ้ เออ
ข่อยย้านแฮงอีบ่าอุดร
เจ้าอย่าไปใกล้เด้อแถวนั้นอันตรายคือหยังนี่
โอ้ย ลุกขึ้นด้วยมือข่อยเนี่ยมึงเจ้าเบิ่งทางข่อยข่อยย้านแฮง
ไสล่ะ
ข่อยเลยย้านมัน
โอ้ย เจ้าอย่าจะไปอีกจักเทื่อเด้อ
ฮัลโหลโอ้ยจะเอาเงินหมื่นมาหลอกข่อย บ่ได้แล้วเนาะข่อยเอาเป็นคนหนาเงินปานนั้นบ่าวอุดร
บ่
เออ
โอ้ยไปไปข่อยสิพาไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
โอ้ยไปก็ไปไปก็ไปข่อยย้านหลายบ่าวอุดร
ไปไปไป เจ้าเข้าเฮียนเด้อเขาสิไปบอกผู้ใหญ่บ้านนั่น
เออ ข่อยไปไปกันเด้อข่อยย้านหลายข่อยย้านหลาย
เออเฝ้าเฝ้าเฝ้าเร็วๆเออ
เจ้าก็ข่อยย้านหลาย
เอ้า คือมีเงินเหน็บนั่นวะ โอ้ยปานนั่นว่าบ่เห็นแก่เงิน บ่แม่นมันไปตั๋วเอาเงินนำพี่บ้าบ่เนาะเงึดหลาย ว่าอยู่พี่บ้านมารับรับรถแล้วแถวนี่ มันเสร็จสาวอุดรบ่โอ้ยเงึดหลาย